อ่าวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อของ telling the time นะคะ Tell นะคะ มาจากคำกริยาที่แปลว่า บอก พอคำกริยานะคะ เติม ing จะกลายเป็น gerund ก็คือจะกลายเป็นคำนาม telling พอเป็นคำนามจะแปลว่าการบอก การบอกอะไร the time แปลว่า เวลา ถูกไหม การบอกเวลา telling the time อ่า เรามาดูกันดีกว่าว่าการบอกเวลานั้นมีแบบไหนบ้าง โอเค เหมือนที่เราจะคุ้นหูคุ้นตากันกับสัญลักษณ์นี้ค่ะ เอ เอ็ม พี เอ็ม แต่รู้ไหมว่า เอ เอ็ม และ พี เอ็ม ย่อมาจากอะไร เอ เอ็ม ย่อมาจาก ante meridiem แปลว่าก่อนเที่ยง อืม meridian แปลว่าเที่ยง ante แปลว่าก่อน เอ เอ็ม ย่อมาจาก ante meridiem แปลว่าก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยงหมายความว่ายังไง ก็คือเวลาหลังเที่ยงคืน หรือว่าเริ่มวันใหม่อะไปจนถึงเที่ยงวัน ส่วน พี เอ็ม ล่ะ ย่อมาจากอะไร พี เอ็ม ย่อมาจาก post meridian คือหลังเที่ยง หลังเที่ยงก็คือหมายถึงจาก บ่าย ช่วงบ่ายก็คือหลังจากเที่ยง บ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสาม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันนั้น สรุปง่ายๆ เอ เอ็ม คือช่วงเช้า พี เอ็ม คือช่วงบ่าย ช่วงเช้านี่ก็คือรวมตั้งแต่หลังเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามมาเลย จนถึงเที่ยงวัน ส่วน พี เอ็ม หลังเที่ยงวันก็คือช่วงบ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสาม สี่โมง ห้าโมงเย็น หกโมงไปจนถึงเที่ยงคืน หรือถ้าเป็นเวลาแบบที่ละเอียดมากขึ้น เอ เอ็ม ก็จะอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาฬิกาจนไปถึง สิบเอ็ดจุดห้าเก้า นาฬิกา พี เอ็ม จะอยู่ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์หนึ่ง ไปจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาจุดห้าเก้า อันนี้คือเวลา ทำไมถึงไม่เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็มีคำตอบเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะว่าคำตอบคืออะไร พวก ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้คือมีคำเรียกเฉพาะมากกว่านั้น เขาจะไม่นิยมใช้การบอกเวลาแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เราสามารถบอกเวลาได้แบบไหนบ้าง อ่ะอย่างเช่น สาม อันนี้ it's three ten อันนี้สามารถพูดได้เลยว่า เนี่ยคือ สามนาฬิกาสิบนาที อืม สามารถพูดได้แบบนี้เลย ถ้ามีคนถามว่า what time is it อือหือ แล้วก็ตอบว่า it's three ten แค่นี้ It's four fifteen It's six twenty แบบนี้ได้เลย หรือถ้ามันตรงเป๊ะเลย แล้วก็จะพูดว่า it's four o'clock It's six o'clock หรือว่า it's ten o'clock แบบนี้ได้เลย ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างประโยคตรงนี้ว่า สี่ เอ เอ็ม กับ สิบ พี เอ็ม มันหมายความว่ายังไงในภาษาไทย The train arrives at four เอ เอ็ม รถไฟจะมาถึงในเวลา four เอ เอ็ม คือเวลา สี่นาฬิกาในตอนเช้า ในตอนเช้า เข็มสั้นชี้ที่เลขสี่นั่นก็คือตอนตีสี่นั่นเอง The bus leave at ten พี เอ็ม รถบัสออกจากที่นี่เวลา สิบ พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม คือเวลาเท่าไหร่เอ่ย อืม สิบ พี เอ็ม คือเวลา สี่ทุ่มนั่นเอง ทีนี้จบเรื่อง เอ เอ็ม พี เอ็ม ไปแล้ว เรามาดูเรื่องนาฬิกากันต่อนะคะ อ่ะ นาฬิกาของเราจะแบ่งออกเป็น สิบสอง ช่องถูกไหม หรือมันจะมี สิบสอง ตัวเลขในหนึ่งหน้าปัดนาฬิกา ทีนี้ยังไงต่อ ฝั่งด้านทางขวาทั้งหมดทางนี้นะคะ จะใช้การบอกเวลาแบบลงท้ายด้วย past ทำไมถึงลงท้ายด้วย past เพราะว่า บอกถึงนาทีที่ผ่านมาจากต้นชั่วโมงว่าเนี่ยผ่านมากี่นาทีแล้ว อย่างเช่น เข็มยาวเนาะ เป็นเข็มเรื่องของนาที เข็มยาวชี้ที่เลขหนึ่ง นั่นคือผ่านมา ห้า นาทีแล้ว ถูกไหมคะ จากกี่โมงก็ว่าไปว่าตอนนั้นกี่โมง เลขสองผ่านมา สิบ นาทีแล้ว เลขสี่ผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้ว เลขห้าผ่านมา ยี่สิบห้า นาทีแล้ว จากต้นชั่วโมง ทีนี้พอข้ามมาที่ฝั่งซ้ายบ้าง ฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะ อ่า ฝั่งเนี้ยจะเป็น to ลงท้ายด้วย to ทั้งหมดเลย เวลาจะพูดบอกเวลา เพราะอะไร to แปลว่าถึง อีกกี่นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไป เช่น พอเข็มยาวชี้ที่เลขเจ็ด มันคือ สามสิบห้า นาทีถูกไหม สามสิบห้า นาทีแสดงว่าอีกกี่นาทีจะหมดเวลา ก็คือ ยี่สิบห้า นาทีใช่ไหมคะที่จะหมดเวลา ทีนี้เข็มยาวชี้ที่เลขแปด อีกกี่นาทีหมดเวลา อีก ยี่สิบ นาที ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลขสิบบ้างล่ะ ก็คืออีก สิบ นาทีหมดเวลา ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข สิบเอ็ด หรือตอนนี้ ห้าสิบห้า นาทีแล้ว ก็คืออีก ห้า นาทีจะ หกสิบ นาทีก็คือเป็นชั่วโมงถัดไปเลย ก็จะเป็นเหลืออีก ห้า นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไป จะสังเกตได้ง่ายมากว่าคำเนี่ยจะเหมือนกันนะคะ อย่างอันเนี้ยจะเป็น five เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย อันนี้จะเป็น ten เหมือนกันทั้งสองฝั่ง อันนี้ twenty อันนี้ก็ twenty อันนี้ twenty-five อันนี้ก็ twenty-five เหมือนกัน จะเหมือนกัน แต่แค่ฝั่งขวาเนี่ย นับไปข้างหน้าว่าเนี่ยผ่านมากี่นาทีแล้ว แต่ว่าฝั่งซ้ายจะต่างกันตรงที่ว่าจะนับถอยหลังว่าเหลือกี่นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไป อ่ะ ทีนี้มันไม่ได้มีแค่ประเด็นของ past กับ to มันยังมีประเด็นของ a quarter ทั้งสองอัน a quarter จะอยู่ที่เลขสามกับเลขเก้า ทำไมถึงอยู่สามกับเก้า อ่ะ a quarter ในที่นี้แปลว่า สิบห้า นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในที่อื่นก็คือ หนึ่งส่วนสี่ a quarter เนาะ a quarter Quarter นะคะ แปลว่าหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ของสิ่งที่ต้องการเทียบ ซึ่งตอนนี้เราต้องการเทียบกับนาฬิกา แล้วนาฬิกามี หกสิบ นาที หนึ่งส่วนสี่ของ หกสิบ อ่า คณิตศาสตร์มา ของคือการคูณถูกไหมคะ หนึ่งส่วนสี่คูณ หกสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ตัดทอน สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ใช่ไหม สี่ ห้า ยี่สิบ โอเค ตัด หนึ่งส่วนสี่ ได้ออกเป็น สิบห้า ครั้งละ สิบห้า นาที ทีนี้ ซึ่ง สิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขสาม ถูกไหม แต่ทำไมไม่ตัดที่เลขหก เพราะว่าเลขหกเขาก็มีคำเฉพาะอยู่แล้ว ก็เลยไปตัดอีกทีที่เลขเก้า ที่เลขสามตรงนี้คือ สิบห้า นาทีถูกไหมคะ เรายังใช้ past อยู่ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งขวากับเพื่อนคนอื่นเนาะ คนอื่นใช้ past หมดเลย เพราะฉะนั้น สาม ก็ไม่วายที่จะใช้ past ด้วย A quarter past ชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นกี่โมง ก็จะกลายเป็น it's a quarter past อือหือ เหมือนกันกับเลขเก้า a quarter เหมือนกัน แต่เมื่อกี้ที่เลขสามเป็น a quarter ที่ผ่านมา แต่ที่เลขเก้าเป็น a quarter ที่เหลืออยู่ว่าอีก สิบห้า นาทีนะ จะถึงชั่วโมงถัดไป ต่อมาเลขหกต่างจากเพื่อนยังไง ใช้อยู่อันเดียวเลยนะคะ ประโยคนี้ It's half past half แปลว่าครึ่ง ครึ่ง ของสิ่งนั้น อย่างเช่นนี่คือครึ่งนาฬิกาแล้วนะ เลขหกคือครึ่งของ สิบสอง แบ่งครึ่งหน้าปัดได้เลย half past เมื่อไหร่ที่มี past เสมอ past ลงท้าย past เมื่อนั้นชั่วโมงที่ตามมาต้องเป็นชั่วโมงที่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่ลงท้ายด้วย to แบบเนี้ย คือต้องบอกถึงชั่วโมงถัดไป เพราะฉะนั้น half past ก็ยังคงเป็นชั่วโมงเดิมอยู่ ว่าอย่างเช่นตอนนี้เป็น ศูนย์เจ็ดสามศูนย์ ก็จะกลายเป็น half past seven แบบนี้ค่ะ ก็คือผ่าน เจ็ดโมงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะ หรือตอนนี้มัน เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะ อันนี้คือวิธีการในการบอกเนาะ